พี่ครับพี่ครับหนูไม่มีเวลาเล่นแต่อยากเวลสูงๆต้องทำไงครับ อ๋อ งั้นนี่เลย Easy Farm บริการฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรกูน King Pip และ map อื่นๆอีกมากมาย แถมราคาถูกใจอย่างแน่นอน สนใจลิงก์ใต้คลิปเลยนะหนู
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เลทท่อหล่อเท่ทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับผมเป็นคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผม Jamemy นั่นเอง เอ้าเช่นเคย เอ้าเย่ฮ่าฮ่า ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็อยู่ใน Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense กันนะครับผม ซึ่งก็เป็น map ที่ค่อนข้างจะแบบคนเล่นค่อนข้างจะฮิตเลยนะ ก็คือในวันนี้เนี่ยผมก็จะเอาตัวหนวดขาวแล้วก็หนวดดำเนี่ยมารีวิวให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ ซึ่งหนวดดำตอนนี้ก็5 ดาวนะครับ แล้วก็เลเวล 20 damage ตอนนี้ก็ 89.25 ส่วนระยะการโจมตีก็ 25 นะครับ แล้วก็ตี1ครั้งต่อ 5 วินะครับ ส่วนไอ้เจ้าหนวดขาวเนี่ยก็ 6 ดาวนะครับ เลเวล 50 แล้วก็ damage ในการโจมตี 178.8 นะครับ แล้วก็ระยะการโจมตีก็ 25 เหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ก็แบบตี5 วิตี 1 ทีนะครับ ก็ถามว่า skill ไอ้พวกนี้มันเป็น skill AOE นะครับ ก็คือ skill ตี วงกว้างนั่นเองนะครับ ผมก็ทั้งสองเป็นตัวที่ตีวงกว้างนะ โอเค โดยในวันนี้ผมก็จะเอาบูมาเนี่ยไปอัพตังค์นะครับ คือไปฟาร์มตังค์นะแล้วก็เอาเออร์วินเนี่ย คือเออร์วินเนี่ยไปเป็นสาย support ผมจะเอาไป support damage ของ ทั้งหนวดขาวแล้วก็หนวดดำนะครับ แน่นอนไอ้หนวดขาวกับหนวดดำเนี่ย damage เพิ่มขึ้นแบบคูณ2นะครับ จากหนวดดำเนี่ย damage ประมาณสัก100เนี่ยใส่เออร์วินเข้าไปเป็น 200 โอ้โห แรงโพดจากเดิมแรงอยู่แล้ว บวกเออร์วินเข้าไปแรงกว่าเดิมอีกนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องกันเลยดีกว่า ไปกันเลยครับผม ไปโดดลงน้ำไปที่ห้องกันเลย จุ๋มโอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ในด่านของด่านดาวนาเมกกันแล้วนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็จะเอาของตัวหนวดดำลงก่อนนะครับ มาหนวดดำลงก่อนเลยเดี๋ยวผมเอาหนวดดำวางไว้ตรงนี้เลย วางไว้ตรงนี้เลยมา หนวดดำตัวเดียวก็แบบ เก็บหมดนะครับมา เดี๋ยวเรามาดูค่าของหนวดดำกันเลย ค่าของหนวดดำก็ตอนนี้ก็เป็นอัปเกรดอยู่ที่ 500 นะครับ damage ก็89.25 แล้วก็ระยะการโจมตี 25 นะครับ แล้วก็เหมือนเดิม5 วิตี 1 ครั้งนะครับ ก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับผม เดี๋ยวผมขอวางบูม่าก่อนนะ บูม่า บูม่า บูม่าจ๋า บูม่า โอเค วางบูม่าไปก่อน ไป วางตรงนี้แล้วกัน ดูหนวดดำตัวเดียว ตัวเดียว แต่ผมจะ ต่อไปผมจะเอาเป็นหนวดขาวเอาลงนะ แต่รอเงินพอก่อน หนวดดำนะครับ ค่ามันก็คือแบบสุดติ่งอะสุดติ่งกระดิ่งแมว แล้วก็ AOE ตีวงกว้างอย่างเนี้ย ตีวงกว้าง โดน damage เป็นหมู่ๆนะผมบอกให้มา มันจะผมขออัพเป็นหนวดขาวลงมา พี่หนวดขาวลงมา พี่หนวดขาวติดบิเซนโตฟาดหน้าไปหนึ่งทีนะครับ มาดูค่าของหนวดขาวกันดีกว่า ค่าของหนวดขาวก็ damage 178 นะครับ .8 แล้วก็ range 25 เหมือนหนวดดำเลยนะ แล้วก็5 วิตีเหมือน1ครั้งเหมือนหนวดดำนะ ส่วน อัพก็500นะครับ ถ้าเราอัพเนี่ยก็จะบวก damage อีก119นะครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับผม มาทุกคน เดี๋ยวผมเอาเออร์วินลงให้คนดูดู ว่ามัน buff damage ยังไงนะ เอาเออร์วินลงเลยมา เออร์วินเดี๋ยวต้องลงครอบทั้งหนวดดำหนวดขาวนะครอบไว้นี่ประมาณตรงนี้เลย ปึ๊บ เรามาดูกันว่ามันจะโหดแค่ไหนนะ ตอนนี้ไอ้หนวดขาวก็ตี damage อยู่ที่178นะครับ เดี๋ยวดูใส่เดี๋ยวกดเออร์วินนะซาซาเกโยนะซาซาเดี๋ยวดูหนวดดำหนวดตอนนี้หนวดดำก็98 98กับ1 178เออร์วินซาซาเกโยมาปุ๊บดู damage นะ120เพิ่มมาคูณ2ดู damage ของหนวดขาวนะครับ242เพิ่มมาอีกแล้ว โหดจัดโหดจริงโหดจัดโหดจริงนะครับแล้วก็มาอัพหนวดดำต่อ เป็นไงเพิ่มมาเป็น172แล้วก็ระยะการโจมตีก็เท่าเดิมนะครับส่วนอันนี้ก็เพิ่มมาเป็นเท่าไหร่ เพิ่มมาเป็น280 298โอ้โหเยอะมากเยอะมากเพิ่มมาเยอะมากนะครับ ดูสิตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะ298เออร์วินซาซาเกโยมา ซาซาเกโยเป็นไง buff แล้ว buff ตัวละครแล้วดู458 อัพเพิ่มมาเป็นคูณ2เพิ่มมาคูณ2เลยนะครับซึ่งมันก็เยอะมากนะก็แรงมากเลยนะครับผมของเดิมนี่แรงอยู่แล้วดูนะ มาฟาดไปบิเซนโตฟาดหน้าไปหนึ่งที เอาไปหนึ่งทีแรงมากแรงมาก ไปอัพหนวดอัพหนวดดำไป255 range 25ระยะการโจมตี25 damage 255แรงมากนี่ผล dark ซะด้วยใช้ผล dark ซะด้วย ผล dark ยิงหน้าไปหนึ่งทีจ้วงหน้าไปหนึ่งทีปุ้งเรียบร้อยหายหายหมดนะตีเป็นหมู่หายหมดผมบอกให้นะครับ มาจะอัพอันนี้ให้ อัพตอนนี้เป็น298นะครับเดี๋ยวอัพนะอัพปุ๊บเป็น447นะครับเยอะมากเยอะมากนะครับ447นะก็เพิ่มมาคูณ2อ่ะ เพิ่มมาคูณ2บวกกับเออร์วินเข้าไปอีกบวกกับเออร์วินเข้าไปปุ๊บ ซาซาเกโย ดูนะ ปกี้โอ้โหปกี้เป็น498นี่687โอ้โหเพิ่มมาแบบ200อ่ะเยอะมากนะครับเยอะมากแรงมากนะครับแล้วก็เพิ่มทุกตัวนะเนี่ยดู หนวดขาวหนวดดำนี่คือแบบ ชิวๆนะครับลงแบบลงมาชิวๆนะแบบผ่านด่านชิวๆนะผมบอกให้ไปตีเข้าไปลูกพ่อเดี๋ยวอัพเข้าอีกนะเดี๋ยวอัพเข้าอีกตอนนี้เดี๋ยวเอาเออร์วินลงอีกตัวหนึ่ง เออร์วินลงเยอะๆเลยเออร์วินลูกพ่อหาที่ลงก่อน ลงตรงนี้มันจะไม่โดนดิลงหาตรงลงตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมอย่างนั้นไม่ลงละลงแค่นี้ก็พอละแต่เรามาอัพไอ้หนวดขาวหนวดดำดีกว่าปุ๊บ อัพไปอัพหนวดขาวหนวดดำไปเดี๋ยวเอาหนวดดำอีกตัวหนึ่งแล้วกันเอาให้มัน2ตัวเท่ากัน ตรงนี้โอเคอัพไปโจมตีถึงไหมหนวดดำน่าถึงแล้วมั้ง ไกลนะไกลอยู่นะไปอัพไปลูกพ่อปึ๊บปึ๊บอัพ damage เป็นไง เฮฮ่าฮ่าเฮฮ่าฮ่าดูเป็นไงโหตอนนี้ก็คือแบบตีอย่างแรงอะครับบีเซนโตก็โหดมากนะ ขนาดยังได้แค่อัปเกรดแค่ขั้น2ถ้าอัปเกรดขั้นเต็มนี่คือแบบบอกได้เลยว่ามอนไม่ต้องเดินนะตายแน่นอนตายแน่นอนโอเคไปใส่เข้าไปเฮฮ่าฮ่าเฮฮ่าฮ่ามาเราอัพหนวดดำให้ดูกันมาตอนนี้หนวดดำก็อีก1,000ปุ๊บแล้วก็อัพอีก 2,000 ตอนนี้ก็เพิ่ม damage เพิ่มมาเป็น470แล้วนะครับเยอะมากนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะ range ก็ ระยะการโจมตีก็25ครับแล้วก็5วิตี1ทีนะส่วนหนวดดำนะครับผมบวกกับเออร์วินเข้าไปเนี่ยเออร์วิน buff เข้าไปปุ๊บ ดูนะเออร์วินมาปุ๊บ722โอ้โหเพิ่มมา300โหดมากอ่ะเดี๋ยวอัพหนวดดำให้เต็มกันไปเลยอ่ะอัพเกรดขั้นสุดนะครับอัพเกรดขั้นสุดปุ๊บ max damage 900 range 25 5วิตี1ครั้งโหดจัดๆนะครับ AOE ด้วยนะครับนี่นะ damage 900นะครับผมเดี๋ยวเรามาอัพหนวดดำให้เต็มกันดีกว่าตอนนี้หนวดดำก็ ตอนนี้ขั้น2แล้วก็ damage 47ก็เยอะมากนะครับแล้วก็ตีระยะการโจมตีก็25เหมือนกันนะไปอัพต่อ แต่ผมขอ ขายตัวนี้แล้วกันตัวนี้มันไม่ได้ใช้งานขายไปเลย แล้วก็อัพปุ๊บ ปุ๊บอัพ damage 625เยอะมากนะครับ625แล้วก็นี่ระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น29นะครับก็คือตีไกลขึ้นนะแล้วก็6วิตี1ทีนะครับก็ไม่เป็นไรนะก็แต่แลกมากับระยะการโจมตีที่โคตรจะไกลแถมนี่แถมมีน้ำออกมาด้วยแถมมีคลื่นน้ำออกมาด้วยนะครับผมหนวดขาวถ้าเราอัพหนวดขาวถึงขั้น3จะมีคลื่นน้ำออกมานะครับซึ่งก็ทำ damage ด้วยเด้อนี่ไงซึนามิไปแล้วซึนามิไปแล้วฮ่าฮ่าซึนามิไปแล้วเฮ้ย แรงเกินแรงเกินเนี่ยดูมอนไม่ต้องเกิดนะครับอันนี้มันเป็นมอนด่านแรกไงมันเลยแบบกากครับแต่ด่านต่อไปมันก็เหมือนเดิมนะด่านต่อไปมันก็แบบสู้หนวดขาวหนวดดำไม่ได้นะครับหนวดขาวหนวดดำสามารถแบบลงด่านสุดท้ายยังไหวเอาง่ายๆนะครับผมก็ตึงๆเลยครับมาอัพอีกขั้น4ปุ๊บ damage 849 range ระยะการโจมตี29นะครับผมแล้วก็6วิโจมตี1ครั้งนะครับก็คือแบบโหดเหมือนเดิมนะครับโหดยิ่งกว่าเดิมยิ่งใส่สตาเกโยเข้าไปซาซาเกโยปุ๊บ damage เท่าไหร่ 1,300 what the fuck แรงจัดนะครับหนวดขาว6ดาวเวล20 1,300นะอัปเกรดขั้น4 1,300นะครับมา อัปเกรดขั้นเต็มนะ อัปเกรดเต็มสุดนะเดี๋ยวดูเต็มสุดเท่าไหร่ เต็มสุด 1,600 what the fuck แรงมากนะครับโอ้โหส่วนระยะการโจมตีก็29เท่าเดิมนะแล้วก็6วิตี1ครั้งนะครับ แรงมากแรงโพด คือแบบหายเกลี้ยงนะหายเกลี้ยงผมบอกเลยว่าหายเกลี้ยงมอนนี่คือหายเกลี้ยงนะครับมีโดนเข้าไป โดน skill หนวดขาวหนวดดำเข้าไปหนวดดำก็ใส่เป็น dark นะครับหนวดขาวก็ดาบบีเซนโตเลยนะครับนี่เป็นไง mini boss ก็แบบล่วงได้นะครับผมล่วงกันแหละแต่ผมอัพเงินนะจริงเงินก็ไม่ต้องอัพแล้วมั้งอัพให้มันเต็มๆแล้วกันนะเป็นไง อยู่กันเป็นฝูงกันตายหมดนะบอกให้เป็นไงหายเกลี้ยงนะครับเพราะว่ามันตี AOE เนี่ยตีเป็น skill หมู่นะครับคือโดนหมดทุกตัวเอาง่ายๆนะเรียบร้อยหายหมด ทำ damage ไป170,000อ่ะเยอะมากนะครับผม สุดยอดสุดยอดแรงโพดแรงโพดเลยนะแรงเกิน ตีเข้าไปลูกพ่อ ตือผล dark ผล dark เรียบร้อยตามแบบบิเซนโตฟันเขาเข้าไป ฟันไปหนึ่งที แรงมากเรียบร้อยชนะยังเนี่ยชนะยังบอสมายังคือบอกเลยว่าสุดจริงนะมาซาเกโยก็เต็มนะเอ้ยได้อยู่ทีนึงดูนะตอนนี้เป็น โอเคนะ ดูนะซาซาเกโยนะ ปึ๊บซาซาเกโย1,800 1,800ฮิตเอาโคตรแรง โคตรแรง บวกกับอันนี้กับ 900 โอ้โห แบบ ไม่ต่างกันนะครับ คือแบบแรงมากแถมขึ้นสึนามิอีก โอ้ what the fuck อะไรจะขนาดนี้เนี่ยพระเจ้าจอร์จมันยอดเยี่ยมมาก อะไรจะขนาดนี้นี่ นี่บอสออกมาแล้ว บอสออกมาแล้วฟิเซอร์ออกมาแล้วฟิเซอร์ก็ทีเดียวเป็นไง หายเกลี้ยง ฟิเซอร์บอกหายไปในพริบตาเลยนะฟิเซอร์บอก ฉันไปซะแล้ว นี่ได้ common ตัวกากมานะครับผมช่างมันนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปสู่หน้าล็อบบี้เหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวหนวดขาวแล้วก็หนวดดำนะครับ ซึ่งไอ้หนวดขาวเนี่ยมัน 6 ดาว ส่วนไอ้หนวดดำมันก็ 5 ดาวนะครับ แต่ damage ก็แตกต่างกันอยู่นะ และแตกว่าก็โหดเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วจ้า ฮ่าฮ่าไอ้หนุ่ม Jamemy ปุ้นปุ้น